ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ มางาน ศพครับ อยู่ที่ ศพตั้งอยู่ที่บ้าน ดอยครับ Nan บ้านหลวงก็จะมา ร่วมงาน สำหรับวันนี้จะถ่ายให้ เพื่อนๆได้ชมครับ ว่างาน เป็นจัดกันแบบใด เนี่ยกันแบบใดครับ วิธี จัดงาน ทางภาคเหนือ ก็จะถ่ายให้พออีกครั้งหนึ่งครับ เห็นที่ว่านี่อาจับ จับซองได้อ
ส่องไปตะปุ่นเลย ไปก่อน
อันนี้คือเฮียน เฮียน ตานเขาว่าทางภาคเหนือไปเขาว่าเฮียนเป็นเฮียนตาน คนที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นจะสร้างบ้านสร้าง เฮียนให้ งาม ป่าน เหม็นกับบ้านหมด นี่เป็นสร้างให้คน ที่เสียชีวิตไปแล้วครับนี่ ไป ส่งศพ ส่งศพเข้าป่าซ่าเสร็จแล้วก็ เพิ่นก็จะลื้อคือเก่าครับบ้านนี่ เดี๋ยวผมจะพาไปพอทางบนครับ ป่านเฮียน มีไฟมีอย่างพร้อมหมด นี่ห้อง เขาเรียกว่าห้องอย่างกันนี่ เฮ้ยพี่วัน ฮะ ห้องห้องอย่างก็เขาว่า ห้องนั่งเล่นเหรอ มีห้องนอน โอ้มี <laughs> อยู่นี่ คนทำความสะอาดพร้อมด้วย
ทำความสะอาดก่อน
อืม อันนี้ส้วมนี่ห้องส้วม นี่เป็นห้องเป็นห้องติดไฟเรียบร้อย นี่แหละครับเป็น เนี่ย สร้างให้คนที่เสียชีวิตไปแล้ว บ้านเป็นหลังหมดแล้วไป เนี่ยอะไรแล้วก็ไป ปราสาททำวิธีเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ มันก็จะลื้อคือเก่าครับ มันจะลื้ออยู่เหรอไป ลื้อบ่ งามเหมือนป่านบ้านป่านเฮียนเป็นหลัง
เอออันก็ดีอัน
เดี๋ยวพี่จะไปหาเอามา
เออเอาเอาลุงไปหาเฮ้ยเจมอันก็ยินเดียวเด้อ
บดี
สั่งเปิดกำลังมาเนี่ย เก้าอี้นี่เนี่ยโต๊ะนั่งหน้าบ้าน คือบ้านนี่แหละ แปลงที่นั่ง จะแปลงที่นั่งเล่น เดี๋ยวถ้าเรียกท้ายพอข้างหนึ่ง
กินน้ำ
อันนี้กำลังเนี่ยเพิ่นว่า เนี่ยปราสาทเด้อครับว่า ปราสาทที่เอาใส่ ลงศพนะครับ เอาเก้าอี้มา มาทำ เดี๋ยว ปราสาทนี่ก็ไปใส่รถครับ เดี๋ยวไปใส่รถแล้วก็ ไปใส่รถก็แต่งเป็นปราสาทแบบ ปราสาทใส่หีบนี่แหละครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้พออีกครั้งหนึ่งวัน วันไปป่าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปพอแบบเปิดเนี่ยปราสาทเนี่ยแบบใดเอง ก็เอาเก้าอี้นะครับมาใส่ มาเนี่ยเอา นี่ว่าปราสาทปราสาทใส่โลงศพที่ใส่รถแห่ไปไปตังเหรอครับ วัน ไปป่าเดี๋ยวจะทายให้พออีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ กำลังสร้าง อันนี้ก็เฮียนตานครับนี่ก็ว่าเฮียนตาน สร้างดีนะ กำลังญาติมานั่งเลย นี่คือพระเอกในซ่องนะครับเด้อ <laughs> พระเอกซ่องบ้านนานบ้านหลวง สมอันนี้นะ เลิกแล้ววะ เอาคือว่าเลิก
ตัดตัดเลย
ปราสาท นี่แหละพระเอก ในซ่อง ซ่องน่านบ้านหลวงเนี่ย เล้งจะมาไหม